สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างป๋องช่างบ้านๆอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับ ผมไปเจอเศษไม้อัดผมมีมันเป็นเศษที่แบบเอาไปทำอะไรก็ทำยากอะครับ มันแตกมันไม่สมบูรณ์บ้างอะไรแต่มีบางส่วนที่มันยังใช้ได้ ก็ เลยว่าจะมาทำ เก้าอี้ตัวเล็กๆนะครับ แบบนี้นะ บ้านผมเรียกว่าตั๋งนะครับ อย่างเงี้ยจะใช้เหล็กเก่าที่เหลือเลย บังเอิญผมมีเหล็ก เป็นสนิมแล้วแหละเหล็กเนี้ย แต่ว่ามันก็ทิ้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันเราก็แบบสายรีไซเคิลนะชอบ ทำของให้มัน reuse นะครับนำกลับมาใช้ใหม่ได้ดีกว่าเราทิ้งเดี๋ยวผมจะเอา ไอ้ตัวเนี้ยเหล็กเศษตัวเนี้ยมาทำเป็นขาเก้าอี้ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อไว้นั่งได้ด้วยแล้วก็เอาไว้วางชิ้นงานเวลาเราจะทำงานอะไรวางบนโต๊ะครับเวลาเราจะเชื่อมเหล็กหรือเชื่อมอะไรเชื่อมอุปกรณ์เนี้ย เป็นโต๊ะเล็กๆเนี้ยถ้าเราเอาเหล็กมาเชื่อมเนี้ยเราเชื่อมบนเหล็กเนี้ย ก็จะถ้ามีโต๊ะแบบมันก็จะใช้งานได้ดีหน่อยแต่ถ้าเราเชื่อมแบบนี้เป็นพลาสติกนะครับรอยเชื่อมเนี้ยเรามาเชื่อมบนแบบเนี้ยมันไหม้หมดเดี๋ยวลองมาทำกันครับเรามาทำเป็น ตั่งหรือเก้าอี้ตัวเล็กๆนะบ้านภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียกตั่งนะครับเก้าอี้ตัวเล็กๆเดี๋ยวเรามาทำกันครับโดยอาศัยของเหลือใช้ครับของเหลือใช้มาทำกัน มาเดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกนะครับผม จะใช้เจ้านี้นะครับ นะใบปัดหลังอ่อนนะ ปัดเอาสนิมออกจากตัวเหล็กนี้ก่อน นะเพราะสนิมมันเยอะมากเลย ใช้การปัดออกนะ ทีนี้ผมก็จะทำขามันก่อนนะครับตัดเอาขามันก่อนด้วยขามันเนี่ยผมจะให้สูง25 เซนนะครับ ตัด25 เซน4 ตัว
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm
คานระหว่างกลางเสาครับ ผมจะตัด ตัวคานระหว่างกลางเสาต่อระหว่างเสา ขามันนะครับตัวคานระหว่างขามันนะครับตัวคานรับระหว่างขา เนี่ยอย่างเงี้ย ผมจะเอาความยาวสัก20 เซนนะครับ จริงๆมันต้องตัดบนล่าง คู่บนคู่ล่างทั้งหมดต้องใช้ทั้งหมด8 ตัวนะครับเพราะมันสี่มุมเสามันสี่ด้าน ข้างละ2 ด้านแต่ทีนี้ผมจะเอาเหล็กด้วยความจำกัดที่เหล็กมันไม่เยอะนะครับ ผมจะตัดเอาแค่4 ตัว แต่ว่าผมจะใส่ล่าง2บน2เดี๋ยวมาดูครับว่าใส่ยังไงล่าง2บน2 เดี๋ยวผมตัดก่อนนะตัด20 เซนนะครับ4ตัว เราก็ได้แล้วนะครับก็คือเหล็ก อันนี้ขนาด25เซนนะครับความยาวเหล็ก1นิ้วนะความยาว25เซน4ตัวแล้วก็20เซนอีก4ตัว ทีนี้ผมก็จะตั้งเสาแบบนี้นะ ขามันนะครับตั้งแบบนี้ แล้วผมจะใช้ เจ้าเหล็กตัวนี้นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะ ด้านล่าง2อันข้างละ2อัน อย่างนี้เลยนะครับ เชื่อมอย่างนี้เลยข้างละ2อัน อย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาเชื่อมกันครับ ความสูงตรงนี้นะผมจะเอาอยู่ประมาณสัก5เซนนะครับนี่ฮะ นี่นะ5เซน นี่ครับประมาณ5เซนคือตรงนี้ นี่ก็เหมือนกันข้างนี้ก็วัดเลยนะครับวัด5เซน จากนี้ขึ้นมานะนี่คือระดับ5เซน ทำงานเหล็กนี่ ขาดเหล็กฉากไม่ได้นะครับแนะนำเลยนะครับเหล็กฉากนี่อย่าให้ขาดนะ เพราะมันใช้ตลอด นี่ฮะความสูงเอา นะนี่ครับวัดจากนี้ขึ้นมานี่5เซนก็จะเชื่อมจากตรงนี้เหมือนกันขึ้นมาตรงนี้5เซนแล้วผมก็จะเชื่อม ทั้ง2อันนะครับ ส่วนด้านบน อันนี้ผมไม่เชื่อมนะแต่ผมจะเอาใส่อย่างนี้ไว้ก่อนเพื่อให้เหล็กมันไม่เข้าให้มันตรงให้มันได้ฉากนะครับ ตรงนี้ข้างบนนี้ไม่เชื่อมนะแต่จะใส่อย่างนี้ไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาเชื่อมเหล็กกันครับ เดี๋ยว ทีนี้ผมจะเชื่อมตัวนี้นะครับขึ้นมาคนละฝั่งนะเนี่ยฮะ จะเชื่อมสองด้านเลยนะแต่ว่าแต้มๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อมแข็งนะ อันนี้ก็คือคานด้านบนของมันนะครับ เนี่ย อันนี้นะครับเราแต้มๆก่อนนะ
อยู่กับสิ่งที่มี ฝัน และทำสิ่งนั้นให้
นี่ครับแต้มๆอย่างนี้ก่อนนะ เราก็มาอย่างนี้ครับ นี่ฮะมันจะเป็นลักษณะนี้นะ เก้าอี้เราอะ ก็ ครับนี่นะจะเป็นลักษณะนี้นะเดี๋ยวเราเชื่อมแบบนี้นะ นี่ครับ ก็จะเชื่อมสองขานี่เข้ากันแบบนี้นะ
เธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร รักมันอาจ
นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ ให้มันได้ฉากนะ เป็นลักษณะนี้เลยทีนี้คุณเชื่อมได้เลยครับ
เกิดเพราะใครกำหนดหรือใครขีดกฎเกณฑ์ไว้ให้เธอให้เราต้องพบกันอยู่เสมอ ทุกครั้ง
เชื่อมลักษณะนี้นะครับผมเชื่อมเป็นรูปทรงลักษณะนี้ทีนี้ตรงด้านนี้มันจะเป็นตัวล็อกกับแผ่นไม้อัดทีนี้คานตรงนี้มันเลยไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะตรงนี้มันล็อกข้างบนแล้วนี่เราก็มาไล่เชื่อมเต็มนะครับ ไล่เชื่อมเก็บเต็มเลยทีนี้ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้วนะ มันจะได้เป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับนี่ถือว่าเชื่อมเสร็จแล้วนะต่อไปก็คือแค่ตัดไม้อัดแล้วมายิงนุชสกรูอัดลงแค่นั้นก็จบนะครับถือว่าเป็นรูปทรงแบบนี้เลย เดี๋ยวผมหาดูสีสเปรย์ผมว่าถ้ามีสีสเปรย์ผมก็จะพ่นก่อนนะครับ ตัดไม้อัดครับทีนี้ ไม้อัดมา ไม้อัดผมน่าจะใช้หน้ากว้างสัก30 คูณ 30 เซนนะครับ น่าจะโออยู่ เพราะหน้าเก้าอี้ตัวนี้มันเท่าไหร่25 26อยู่แล้วครับ นะฮะ เดี๋ยวตัดหน้าไม้อัดมาใส่ก็ นี่ครับ แค่ใส่หน้าไม้ มันก็เป็น เก้าอี้แล้วนะ นี่ครับเจาะสกรูยึด นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ผมพ่นสีนิดหน่อย เป็นสีดำด้าน สไตล์ออกรอบๆสักนิดนึง นี่คือเก้าอี้เล็กนะครับ เก้าอี้นั่งเล็ก ตังภาษาบ้านผมเรียกว่าตัง เอาไว้นั่ง ทำงานง่ายๆนะครับ หรือเอาไว้ นี่ครับ เอาชิ้นงานขึ้นมาวางข้างบนออกเชื่อมอะไรอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ง่ายดี ถ้าใช้งานประจำบ่อยๆ แนะนำให้เอาแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นเหล็กนะครับ เวลาเราใส่ลวดเชื่อมใส่สายดินเกาะตรงนี้แล้วก็เชื่อมข้างบนได้เลย ผมว่าจะทำให้สักตัวอยู่ แต่ว่าต้องใช้งานเชื่อมขนาดเล็กนะครับเพื่อพื้นที่แบบนี้ อันนี้เราใช้งานอเนกประสงค์เหมือนเอาไว้นั่งด้วย เอาไว้วางชิ้นงานด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะสำหรับช่องช่างป๋องช่างบ้านๆคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบลงตรงนี้ขอบคุณนะครับ ที่รับชมมานะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ